ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วที่คุณจะสร้างตัวตนโอเคป่ะใครดังก็เก็บกินตลอดชีวิตโอเคไหมเพราะว่า Metaverse มันจะมาแล้วในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยใครที่ขายของที่มันมีลักษณะเป็น evergreen เนี่ย ได้เปรียบทันทีเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างคนนี้นิชูรี่เนี่ยมาเรียนพันล้านออนไลน์กับผมนะ มาแล้วก็มา private coaching ด้วย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ดังแล้วตอนนี้ดังแล้ว คนดูเป็นล้านคนดูเป็นล้านหลายคลิปมากแล้วก็มาข้อสำคัญคือฟังดีๆนะมันไม่จำเป็นว่าคุณต้องดูคนดูเป็นล้านแต่มันสำคัญว่าคุณได้ตังค์เท่าไหร่ไอ้คนดูเป็นล้านนี่คือใครๆบอกมันมีฟลุกก็มีไอ้พวกฟลุกที่แบบคนดูเป็นล้านมันหาตังค์ไม่ได้เยอะแยะไปหมด
ใช่
หาตังค์ไม่ได้เยอะแยะไปหมดเต็มไปหมด แต่ผมสอนลูกศิษย์มีอันเดียวผมสอนลูกศิษย์ทุกคนบอก ยอดวิวอย่าไปหลงมันมีคนที่แบบชอบพูดคำว่าชอบแบบหลงยอดวิวอยากดังอยากคนดูเยอะๆไม่จำเป็น แต่จะต้องหาตังค์ได้ และไม่จำเป็นที่จะคนดูเยอะตรงนี้จะหาตังค์ได้นี่คนเงินนี่เป็นล้านต่อเดือนแล้วนะจ๊ะเงินค่า อะไรอะ
รายได้
ใช่รายได้เป็นล้านต่อเดือนแล้วตอนแรกมาก็แบบว่าไม่ใช่แบบว่าพร้อมมานะตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม
ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับออนไลน์เลยค่ะ
งงหมด แล้วก็เป็นไง
พอได้มาเรียนคอร์สที่ถือกำเนิดครูชูรี่เลยนะคือคอร์สพันล้านออนไลน์คือตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าขนาดคำว่า Facebook กับเพจต่างกันยังไงยังไม่รู้เลย
ว้าว
ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่ายอด reach คืออะไร ยอดวิวคืออะไร
อืม
engagement คืออะไรคือไม่รู้เลยนะคะแต่ว่า
อืมอืม
พอได้มาเรียนพันล้านออนไลน์เนี่ยครูรู้เลยว่าคอร์สนี้นะมันคือครูเรียกมันว่าวิชาสร้างเศรษฐี
อืม
เพราะว่ารู้เลยว่าไม่ว่าเรามีความรู้ระดับไหนอาชีพอะไรทักษะอะไรที่มีมาสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งหมด
อืม
เพียงแค่รู้วิธีเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้โลกเนี่ยมันเปิดกว้างเราไม่จำเป็นต้องจบมหาลัยหรือเป็นหมอหรืออาชีพอะไรที่ต้องแบบปริญญาเท่านั้นเราถึงจะรวย
อืม อืม
แต่อาชีพอะไรก็ได้
อืม
เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องเอาทักษะของเราเนี่ยมาให้คนได้รู้คนที่อยากได้ทักษะแบบเราหรืออยากได้สินค้าหรือบริการจากเราเนี่ย
อืม อืม อืม
เราทำให้คนรู้เมื่อคนรู้มีคนอยากได้เขาก็มาซื้อกับเรา
อืม
แต่วิธีการจะทำยังไงล่ะให้คนรู้ว่าเรามีของอันนั้นรู้ว่าเรามีทักษะอันนั้น
เออ ใช่ อืม
นั่นแหละมันคือวิชาการเรียนรู้ในเรื่องของออนไลน์
ใช่ แล้วมันจะต่างมากเลยกับไอ้โลกเก่าๆนะคือถ้าเกิดคุณไปเรียนเรื่องของธุรกิจอะไรมาโลกเก่าๆนี่คือ ก็เก็บทิ้งไปก่อนนะครับเรื่องของส่วนใหญ่เขาจะให้ไปเรียนบัญชีเรียน
Customer Analysis
โอ้ ย ไม่ต้องอ่ะคุณมาเอาไลฟ์เนี่ยเป็นการเรียนรู้ถึง customer มากที่สุดเลยเป็น customer research เป็น customer เป็น วิจัยลูกค้าเป็นการรู้จักลูกค้าเป็นการรู้จักตลาดเป็นการรู้จักมันเร็วที่สุดเลยการไลฟ์นะครับฉะนั้น เดี๋ยววันนี้จะมาบอกความลับแต่ว่าจะมาเฉลยข้อแรกเลยคือว่าสินค้า Evergreen มันคืออะไรโอเคแล้วก็ของพิชูรี่เนี่ย ผลลัพธ์ไหนโชว์ภาพตอนแรกที่มาเรียนกับพี่ดิ คนละคนเลยนะครับทุกคนมาแล้วพร้อมหมดทุกอย่างเตรียมดังเตรียมอะไรเขาใช้เวลาประมาณระดับหนึ่งเลยนะแล้ว
8 เดือน 8 เดือนแรกมีผู้ติดตามแค่
8 เดือน
8,000
8 เดือนแรกมีผู้ติดตามแค่ 8,000 แล้วก็พอ
ใช่ค่ะ พอเดือนที่ 10ผู้ติดตามเพิ่มมาเป็น 200,000 ค่ะ
โอ้
<laughs>
แล้วก็ผมจะบอกคีย์อีกอันหนึ่งที่จะต้องจาก 8,000 เป็น 200,000 แต่ถ้าเขาล้มเลิกก่อน เดือนที่ 7
ก็คงไม่มีวันนี้
ก็คือไม่มีวันนี้นี่คือวันแรกที่เขามา หาผม ใช่วันนี้ป่ะอีกวัน
ใช่ค่ะ
หรืออันนี้
นั่นแหละวันเดียวกันค่ะ
อันนี้ที่มาหาผมวันแรกเห็นป่ะ
<laughs> หน้ามันสว่างสว่าง ต้องหันข้างๆไลน์มาแล้วค่ะ
นี่ ฮัลโหล นี่ คือแบบวันแรกที่มาหาผมตาแบบตาตกไงตาตกตอนนั้นอ่ะเนี่ยดูคนนี้ นี่วันแรกที่มาหาผมนี่เคยไหม ตอนนี้เป็นอีกคนหนึ่งละ
ตาเศร้า
ใช่ตาเขาตาคือ ไม่ก็ออกกล้องก็ไม่ปังอ่ะตอนนั้นอ่ะตอนก็ออกกล้องก็แบบว่า คือไงอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าคุณมี
เครียดๆเศร้าๆ
ใช่แต่คือทุกคนมันมีเขาก็ทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะที่ผมรู้เลยนะว่าคนแม่งพลาดมากที่สุดเลยเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังคนพลาดทำออนไลน์แล้วพลาดมากที่สุดเลยแล้วก็ไม่ work แล้วถึงแม้ว่า แล้วเขาจะท้อ เขาท้อแล้วก็เลิกไปข้อแรก evergreen สินค้า evergreen คืออะไรสินค้า evergreen คือสินค้า green แปลว่าอะไร green แปลว่าเขียวตลอด ever คือ forever เขียว forever เหมือนกับสิ่งถ้าเกิดเป็นใบไม้ที่มันเขียว forever มันจะดีไหมดี evergreen คือสินค้าที่ไม่มีฤดูกาล เป็นอมตะขายได้ตลอดเวลา ไม่เกี่ยวกับกระแส สินค้า evergreen หนังสือสมมติผมเขียนหนังสือเนี่ยผมจะไม่เขียนหนังสือประเภท ทำ Facebook ยังไง ให้ได้ผล เพราะอะไร มัน จะขายได้ประมาณไม่ถึงปี กว่าแม่งจะออกมาก็กูก็ขายได้เหลือไม่เท่าไหร่แล้วเพราะว่าถ้าใช้เวลากี่เดือนกว่าจะพิมพ์เสร็จหนังสือเนี่ยกว่าจะพิมพ์เสร็จก็6 เดือนแล้ว ขายได้อีกไม่กี่เดือนแม่งเปลี่ยนกฎละ Facebook เปลี่ยนกฎเริ่มใหม่ ต้องพิมพ์ใหม่ละ สินค้าที่มันมีฤดูกาลอย่าไปยุ่ง สินค้าที่มีไซส์อย่าไปยุ่งโคตรเหนื่อยสินค้าที่มีไซส์สินค้าที่มีสี ที่หลายสีมีตัวเลือกเยอะๆผมบอกได้เลยนะ ฟังดีๆ สินค้าที่เดี๋ยวผมรู้ขายแทมโพลีนผมรู้ ตอนที่แม่งมีสีเดียวเนี่ยโอ้โหขายกระหน่ำนะสีเดียวสีเขียวอะตอนนั้นอะสีเขียวโหขายกระหน่ำ โอ้โหขายดีมาก เสร็จ คราวนี้พอขายดีแบบกระหน่ำโอ้โหขายไป16 ล้านละ16 ล้านบาทนะยอดนะ แทมโพลีนที่กระโดดกระโดด คราวนี้ partner ของผมเขาก็แบบ อยากเซิร์ฟลูกค้าอยากช่วยลูกค้าชอบเขาผลิตมาตั้งหลายสีหลายไซส์หลายหลายหลายโอ้โหมีทั้งหกเหลี่ยมมีทั้งกลมๆทั้งหลายไซส์45 นิ้ว 49 นิ้ว 55 นิ้วเยอะไปหมด คุณรู้ไหม ยอดขายลดทันที เมื่อไหร่ลูกค้าแม่งต้องถามเกิน 3 คำถามหรือ 2 คำถามใน inbox จบ มีสีเดียวง่ายกว่าเยอะ อย่ามีสีอย่ามีไซส์วันนี้ผมบอกของแพงให้คุณเลยนะ ผ่านการประสบการณ์มาเยอะเลย ของมันต้องเป็น evergreen ไม่มีฤดูกาลขายได้ตลอดไม่ใช่แม่งแป๊บเดียว แป๊บเดียวนี่คือเก่าละแป๊บเดียวล้าสมัยละ ไม่เอา หนังสือของผมเนี่ยแม่ง10 ปีแล้วอะหนังสือ10บางเล่ม10 ปีแล้วยังขายได้อยู่เลย หนังสือมันเป็นหนังสือที่ผมสอนผมจะคิดเขียนหนังสือหรือว่าหนังสืออะไรอะหนังสือเสียงหรือว่าคอร์สอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรที่ evergreen เสมอ คือผมรู้ว่าอีก10 ปีก็ขายได้ เพราะไม่มีข้อมูลที่มันเกี่ยวกับการเวลา ถ้าเป็นข้อมูลกาลเวลาผมจะมาคุยในเฟซในไลฟ์ให้เป็นข้อมูลอัปเดตในไลฟ์แต่ว่าเวลาไปเรียนในคอร์สหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องเป็นข้อมูลที่เข้าไปเรียนแล้วไม่รู้สึกเก่าไม่รู้สึกแบบโอ้โหแม่งตั้งแต่สมัยนี้แล้วอาจารย์แม่งยังมาขายอีก ข้อมูลแม่งเปลี่ยนไปถึงไหนละอันนี้ก็ไม่โอเคใช่ไหมฉะนั้นหรือว่าอะไรอะอย่างชูรี่ขายอย่างเงี้ยชูรี่ก็ขายของที่มันเป็นผู้หญิงต้องการตลอดเวลา
ค่ะ
ต้องการต้องอีกอย่างนึงที่คุณต้องการคืออะไรรู้ป่ะต้องการสินค้าอันข้อที่สองข้อที่สองคือดีที่สุดคือสินค้าที่ต้องเติมตลอด ที่ใช้แล้วหมดไปโหนี่ให้ของแพงเลยอ่ะ
สี่อ่ะแชร์เพิ่มเพื่อน
วันนี้ให้ของแพงเลยคุณจะรวยหรือไม่รวยนี่ขึ้นอยู่อย่างนี้ โอเคเปล่าคนส่วนใหญ่นี่ไม่รู้ว่าเขาบางทีเขาใช้สินค้าอันเดียวแล้วจบอ่ะอย่างเช่นเนี่ยมีลูกศิษย์ของผมมา coaching คนหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับผมก็บอกให้ไกด์เขาเราบอกว่าอย่าไปขายสินค้าประเภทนี้ละเพราะมันใช้ครั้งเดียวแล้วแม่งใช้นานมากนานมากกว่าจะหมด ไม่ได้เราควรจะใช้สินค้าอะไรที่มันต้องหมดเติมบ่อยๆใช่ไหมเธอขายอะไรนะ
รองพื้นค่ะ
ขายรองพื้นหลายของพื้นกี่เดือนหมด
เดือนกว่าๆก็
เดือนกว่าบาทก็หมดแล้วก็ต้องซื้อใหม่แล้ว แล้วเขาจะซื้อกับใครเขาก็ซื้อกับคนที่เขาเคยซื้อก่อน ใช่ไหม
ใช่
มันต้องเป็นแบบนี้ แล้วคุณไปตือเด็กคนรวยมันทำแบบ คนรวยที่ขายของมันจะมีอารมณ์แบบประมาณนี้ตลอดเวลา มันจะมีฐานลูกค้าที่ต้องกลับมาซื้อบ่อยๆนะครับนี่เป็นเหตุผลที่เวลาคนมันขายอะไร ขายแอลกอฮอล์นี่ถึงรวย เพราะคนไม่ซื้ออยู่นั่นผมกินติดอ่ะพวกนี้มันกินแล้วติดอ่ะเข้าใจป่ะแต่เราก็ไม่ไปยุ่งนะเรื่องแบบนั้นเราก็ไม่เอาใช่ไหมแต่ว่าเราก็ต้องแบบมี strategy กลยุทธ์นะครับว่า คนซื้อแล้วก็กลับมาซื้ออีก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 นี่มันจะทำให้คุณรวยไม่มีใครในโลกนี้นะฟังดีๆนะไม่มีใครในโลกนี้รวยได้โดยการไม่ต้องหาลูกค้าใหม่ตลอดเวลา ไม่มีทาง เพราะว่าการหาลูกค้าเก่าเนี่ยการได้ลูกค้าเก่าที่กลับมาซื้อตลอดเวลาเนี่ยมันเป็น automatic money มันเป็นเงินอัตโนมัติ คุณไม่สามารถรวยได้โดยการหาลูกค้าใหม่ตลอดเวลามันเหนื่อยมากแล้วมันใช้เงินเยอะมากในการถึงลูกค้าคนใหม่ เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้น คุณจะต้องหาสินค้าหนึ่ง evergreen สินค้าที่อมตะที่เขียวตลอดที่ไม่ช้ำไม่เน่าเปื่อยไม่ เก่าเร็วนั่นคือ evergreen อันที่สองจดไปคือต้องไม่มีสี ไม่มีสีไม่มีไซส์ ยิ่งดียิ่งรวยเร็วใครอยากจะขายเสื้อผ้าก็โอเคนะขายเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้าขายอะไรก็ต้องแต่มันก็แบบรวยช้าเอางี้ดีกว่ารวยช้ารวยยาก โอเคป่ะมันมีคู่แข่งเยอะมากคุณเดินไปที่แพลทินัมอย่างเงี้ยโอ้โหมีของสวยๆอะไรเยอะแยะแบบเต็มไปหมดเลย300 บาท400 บาทอะไรแบบเนี้ย ก็ได้ละโอเคข้อ3คืออะไรนะ
สินค้าที่ใช้แล้วหมดไป
สินค้าที่ใช้แล้วหมดต้องหมดไป ถ้าหมดไปเขาก็ซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำ เห็นไหมเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็จด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ